สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับสู่รายการอีสานพาเพลินรายการเพื่อคุณเพลิดเพลินมากับภาษาอีสานนะคะเด้อ เมื่อนี้นะคะเป็นวันแรก เช้าแรกนะคะของเมืองเลยบ้านเฮา เมื่อนี้นะคะเฮากับสิพาทุกคน ไปตลอนชิม ขนมหรือว่าของต่างๆที่ดิวนี่มักกินตั้งแต่เด็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮาสิพาไปกินขนมเบื้อง ไปกิน อีหยังกันนะ อีหยังกันเนาะก๋วยเตี๋ยวเจนี
ตำซั่ว
ตำซัวโอ้ยต่างๆนานาสิพาไปกินแบบแซ่บๆพาไปเบิงแบบเลิศๆว่าจังหวัดเลยของเรานี่ มีอะไรดีมีอะไรแซ่บนะคะเผื่อวันหลังทุกคนมาเที่ยวจังหวัดเลยก็จะได้แบบรู้ว่าอันนั้นแซ่บอันนี้แซ่บเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปรอเบิงว่ามีอย่างแซ่บเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อน เอาละค่ะลืมไปว่าต้องแนะนำสมาชิกนะคะร่วมทริปของเรานะคะคนแรกก็คือดุจดิวค่ะแล้วคนต่อไปก็คืออีฟอีฟนะคะ
แล้วก็ดีพร้อมนะครั
แล้วก็ดีพร้อม
บ อังเปาหมู โอเค
คนต่อไปค่ะ
พี่เบนซ์ครับ
ben berry ค่ะ
แล้วก็พี่เฟียครับ ไม่ต้องงงนะทำไม อีฟถึงนั่งแล้วก็ดุจดิวขับ เพราะว่าซอยมันแคบอีฟไม่กล้าขับนะครับ
นี่เป็นนักดริฟ
เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะฮะ
นักดิฟ
ใช่นักแซงรถพ่วง
เดี๋ยวดูท่าคนนั่งหน่อย
เมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานบรรยากาศการขับรถ
ซิงเวอร์
ช่วงเย็น
ถ้าดุจดิวขับตั้งแต่พัทยานะ2 ชั่วโมงถึง
ราคาร้านแรกของเราในวันนี้ก็คือข้าวหมูแดงแววตา ข้าวหมูแดงในตำนาน นี่ เอานะฮะ ตอนนี้ดุจดิวอายุ32ร้านข้าวหมูแดงแววตาเปิดมาแล้วทั้งหมด50ปีเมื่อก่อนเขาจะมีแบบให้นั่งกินยูรานนะฮะจะมีให้นั่งทานที่ร้านด้วยแต่ว่าตอนนี้ บ่มีให้นั่งกินยูรานแล้วประมาณ3ปีแล้วมีให้ซื้อแบบกลับบ้านอย่างเดียวเลิศ สำหรับใครที่มาแล้วอยากลองมาชิมร้านข้าวหมูแดงแววตาก็ อยู่ตรงข้ามออก อาชีวะนะคะในฝั่งตรงข้ามจะเป็นอาชีวะ นี่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเลยแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะฮะจะเป็นร้านข้าวหมูแดงแววตาแซ่บแซ่บ เขาจะเป็นบรรยากาศแบบเป็นห่อกระดาษอย่างนี้คุณขา แล้วมันเลิศมันเป็นอย่างที่แบบดีแห้งแล้วก็กินเอากระดาษนี่ เบยใส่จานไว้ว่าเบยพะนะเบยใส่จานมาแล้วก็กินมันโอ้ยเป๊ะแห้ง ใครที่มาเที่ยวจังหวัดเลยนะคะก็สามารถ แวะมากินได้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บอีหลีบอกเลยการันตีความแซ่บกินตั้งแต่เป็นกระเทยน้อยจนเป็นกระเทยเฒ่าแล้วนี่ ราคาต่อไปนี้คือมีมี่เตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเจนี่ก๋วยเตี๋ยวดังในตำนานของจังหวัดเลยนะคะ มี
สวัสดี
มี <laughs> นี่คือเจนีรุ่นที่สองนะคะอันนี้เจนีรุ่นแรกค่ะ
สวัสดีอุ้ยระวังหมากัดระวังหมากัดแม่สาวก๋วยเตี๋ยว
นี่ อยู่กับมิมี่เดียว ที่ขำนี่ไม่ใช่อะไรนะขำนึกถึงเมื่อก่อนนะมี่เนาะ
อืม
เออ
พี่ดิวทำพาเราไปทั่วใหญ่ให้พูด เรื่องอดีตใหญ่ไปพูด
กับมิมี่นี่คือทำคลิปไม่ได้นะเพราะน่าจะยาวต้องไลฟ์สด ต้องไลฟ์สดเราพูดกันเรื่อยๆนะฮะมิมี่ก็คืออยู่ด้วยกันมานานมากนะฮะ
มันเรื่องเยอะแยะมากมายนะ
เอ อ
เรื่องเยอะเนาะ
ปีนี้เท่าไหร่แล้ว
อายุเหรอ
30 เท่าไหร่
30
30พอดี
ปีนี้ 30
นะคะเออ อันนี้เป็นร่างสองของเจนีนะฮะสำหรับผู้ใดที่มาเที่ยวจังหวัดเลยก็สามารถแวะมาได้เนาะมี่เนาะร้านก๋วยเตี๋ยวเจนีเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ก็8 โมงค่ะ
เปิด8 โมง
ไป4 โมงเย็นก็ปิดแล้ว
4 โมงเย็นก็ปิดแล้วถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์ก็ปิดเร็วหน่อยเพราะหมดเร็วถูกไหม
อือฮึ
เออนี่อันนี้ต้นตำรับอยู่นู่นนะฮะต้นตำรับอยู่นู่นค่ะ นี่คือป้านีนะคะเราเป็นญาติกัน ใครที่มาก็ เรียนเชิญ เปิดมากี่ปีแล้วนะมี่
เกิ
17 ปี
น 20 กว่าปีแล้ว
โอ้20 กว่าปีเออใช่เพราะว่า นี่เกิดมาแล้วก็เจอแล้วเนาะน้องมี่เนาะเพราะปีนี้เราก็30กันแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารกันดีกว่า และนี่ก็คือวุ้นยำโครงนะคะเมนูโปรดของอีฉันเลยนี่ ซี่โครงหมูแบบเปื่อยยุ่ยนะคะเพราะป้านีจะตุ๋นตั้งแต่ตี 4เพราะว่าป้านีจะไปตลาดตอนตี 3ที่ดิฉันมั่นใจเพราะว่าสมัยก่อนขับมอเตอร์ไซค์สวนกันตอนตี 3คุณแม่ตื่นไปตลาดส่วนคุณลูกยังขับมอเตอร์ไซค์เลาะอยู่นะคะนี่เบิ่งอุ้ยผู้ใดมาเที่ยวเมืองเลยนะคะเด้อก๋วยเตี๋ยวเจนีนะคะไม่พลาดเอาไม่พลาดหรอไม่ควรพลาดนี่ เรื่องของที่นี่นี่
เออมันคือพริกอะไรอ่ะ
นี่ พริกอ่อนแล้วก็ไปย่าง
เหมือนต้นที่บ้านหลุดอยู่ไหม
นี่ ก็พริกอ่อนแล้วขอไปย่างเนี่ย
มันเป็นเม็ดยาวๆเอ้า
เออต้องมีอย่างซีคอยซี่แซบแล้วก็คุยกับกะปินะฮะกะปิก็นี่เลยนี่ นี่กะปิ
พริกอ่อนย่าง
นี่ส่วนอันนี้ก็เป็น signature ถ้ามาแล้วไม่กินไม่ได้เลยถัดจากก๋วยเตี๋ยวเจนีนะคะขยับมานี่ก็เป็นน้ำปั่นตาต้าค่ะ <laughs> น้ำปั่นคุณแม่ตาต้าของเรานะคะตาต้าค่ะนี่พวกเราจะเป็นแก๊งย้ายสวัสดีจ้า นี่ ในส่วนของน้ำปั่นนะคะนี่เมืองเลยกระเทยชงพี่นะพี่ เมืองเลยกระเทยชง เบิ่งซื้อร้านกันแบบบัวบะแล้วนะคะ ในส่วนเมื่อกี้เป็นมิมี่ ตอนนี้ก็คือตาต้า ตาต้านี่ก็คือ ถ้านับกันแล้วก็คือดุจดิว มิมี่ ตาต้า เราเป็นญาติกันหมดเลย สามสาว Powerpuff Girl นะคะ เราโตมาด้วยกัน แล้วก็จะมีความแบบว่าเป็นสาวประเภท2ต่างๆ นานา ตอนนี้ก็เปิดร้านขายน้ำปั่นนะคะ มิมี่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวนี่ เลิศขึ้นอย่างไม่ได้เป็นตะยูขึ้นอย่างนี้เนาะ ตาต้าเนาะ เออ
ไม่ตก
อันนี้เมนูอะไรนะคะ ผัดไทยเกลียวกรอบ
เกลียวกรอบ
เกลียวกรอบ ผัดไทยเกลียวกราด นี่การันตีความอร่อย อร่อยไหมครับ อร่อย เออ ไม่ใส่หัว ไม่ใส่หัวนะ
ปกติสายนะคะ แสดงว่าแซ่บแท้
โอ้ มาเน้น เดี๋ยวซินเน้นให้รับส้ม ส่วนข้าวหมูแดงเราจะเน้นกันตอนเที่ยงนะฮะ
อุ้ย กระดึง หมูยังไม่ตาย
โอ้ยอร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะป้านี ไม่ต้องปรุงเลย อร่อยมาก
ไม่ก็ชุด ไอ้นี่ไงอายิโนโมโตะเขามีอายิโนโมโตะพาร์ทไง
<laughs>
เขาทำตัวใหม่ไง
อ๋อ ร้านนี้ก็ใช้พลัดเลยใช่ไหม
พาร์ทเลย
เลิศ
ไหนอดีพร้อมลุกขึ้นสิลูก
ยิบดีพร้อมเลยละอ่ะ
มาพี่มี่จะฟังเก้าอี้ให้ดีพอ
นู่น
กินไปกินมาโต๊ะเก้าอี้ตีมาเอ้าลูกหายไป <laughs> ลูกหายไปไหนวะติ ลูกเฮียอยู่ใต้โต๊ะติ
โอ้ ย สูงเลย
ไปแวะหล่มสักไหมคะ
ไม่ได้ไปค่ะ
นี่
เดี๋ยวอีมาเก็บร้านแซฟแถวนี้ก็เลย
โอเคไหมครับ
พาเขามาเก็บร้านแซบ
โอ้ยหลังตัวเด้
พริก แบบเนี้ย พริกยาวเท่ามือเลยค่ะ พริกยาวเท่ามือเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้ดีพร้อมอร่อยไหมครับ อ้าว เอามือหยิบก็ได้ครับมันเผ็ดเข้า เสื้อหายค่ะ
เอาพริกต้วยกะปินี่อุ้ยนี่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 สินบอนี่
อย่าอุด
ยั่วๆเลยค่ะ
ลูกชิ้น ไม่กินเหรอ อร่อยนะ
หนัวหนัว
อืม
อายุโนโมโตะพัดแท้
ผัดอีหลี
เช็ดมือ
นี่มันเนาะอะไร ไม่อยากกินแถวนี้
โอ้ยซี่โครงแบบเปื่อยมาก ซี่โครงไปเปื่อยเลยค่ะ แซ่บ นี่มาเล่าวีรกรรมหน่อยเร็ว
โอ้ยไม่อายเขาหรอ
วีรกรรมเราคืออะไรนะทำอะไรนะ
เออมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นเรา มันก็วัยรุ่นน่ะเนาะ
เออตอนกลางคืนมันจะมืดนะแถวนี้เนาะ
ตอนนั้น มันมีชฎาว่ะมันมีชฎาของใครวะชฎาของเธอเหรอ
มีชฎา เออมีชฎา
หรือไม่เช่ามาแล้วไม่คืนเขาหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยววันนั้นมันฮาโลวีนหรือว่าเราตั้งทำกันวะ
ตั้งทำไม่มีอะไรทำก็เลย
มันมีต้นขนุนอยู่ตรงนี้
แล้วทีนี้มันมีชุดอัน
ชุดไทย
อารีดังแหมอารีดังสีแดง
สีแดง
ของเธออดิดังโซของเธอแต่ก่อนนะ
เอออารีดังสีแดง
อัน
ยูกาตะ
ทีนี้ ฉันก็เลยก็เป็นอาสาไปกระเทยเด็กกับเพื่อนก็จะโดนเขาแกล้งเนาะ
<laughs>
อีนี่ทำนั่นอีนี่ทำนี่เนี่ย
เออ
เปิดลิงซูมก็อีพวกนี้
<laughs> เอาเล่าเรื่องผีก่อนเล่าเรื่องผี เล่าเรื่องแต่งผี
ทีนี้ก็เลย ตอนนั้นก็จะมีเก้าอี้ตัวสูงๆเก้าอี้ทำผมของหล่อนสูงมากเนาะเก้าอี้น่ะเนาะ
เออ เออเออ เออเออ
แล้วก็มีชุดอารีดังยาวๆใหญ่ๆใช่ปะแล้วก็มีชฎาก็เลยใครแต่งหน้าให้ฉันวะพี่บอลกับเธอเหรอ
เออ ไม่เออเออช่วยกันแต่ง
ก็เลยไปยืนสูงมากเนาะแอปเป็นเปรตใส่ชฎาใต้ต้นขนุนแต่ก่อนซอยนี้มันก็เปี่ยวเนาะมันไม่เจริญเท่าไหร่ก็เลยไปยืนพอดีสำล้อ
เออ แล้วมืดมืด
<laughs> สำล้อขี่รถผ่านสำล้อเบิ้ลรถ
<laughs>
<laughs> สำล้อมีกระจร <laughs> แล้วก็มีรถแบบหลายคันตกใจมากนะ
มีเออมีผู้หญิง มันมีผู้หญิงจำได้แล้วขับมาแล้วกรี๊ดเออ
<laughs>
ตอนนั้นเด็กไงแล้วก็ทำกันไปทั่วนะเธอเนาะโอ
เออทำไปด้ว้ย
ยแล้วก็มีตอน ตี 3เวลาแม่ไปตลาดอ่ะแล้วก็ขับรถสวนกันอะแล้วก็อุ้ยเธอแม่ฉันแม่ฉันอะไรต่างๆนานาตลกเนาะ
ตลกตลก
เออ ตอนนี้เราก็โตกันแล้วนะคะเดี๋ยวตาต้ากำลังมาสั่งน้ำตาต้าไปแล้ว
เออลองชิมดู
ค่ะอ่ะสมมติ ใครที่มางานหรือว่าอะไรเงี้ยจังหวัดเลยแล้วอยากแต่งหน้าก็สามารถติดต่อมี่ได้นะคะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็
อืม
Facebook ของมิมี่ให้
เออ
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากทำศัลยกรรมก็ปรึกษาแล้วกันนะคะเพราะเปลี่ยน
อ๋อ
ทุกซีรีส์เลย เปลี่ยนทุกซีซั่นเลย
<laughs> ตอนนี้กำลังลดน้ำหนักด้วยค่ะเป็นกำลังใจด้วยเนาะ
เอ อ เป็นกำลังใจให้ด้วย
ก็อยากสวยเหมือนคุณน้าเขาเออ
เอ ออันนี้มีศักดิ์เป็นน้านะ
เป็นน้า
ใช่แต่เอาไปเอามาก็เป็นเพื่อนสาวกันนะฮะ
เพื่อสาวกันเนาะ
เออ เอาไปแค่นี้ก่อนสำหรับมิมี่เพราะถ้าเกิดพูดยาวกว่านี้ประมาณคลิปประมาณ20นาที
เยอะเยอะเยอะ
เออ
เปลี่ยนป้อแรงเลย
ป๊าดเมืองเลยกระเทยชงปัดโทแก้วน้ำ แก้วเท่าไหร่นี่
30
30 บาทป๊าดสู แก้วบักไงแก้วใหญ่มากเลยอ่ะเธอ
คือกระเทยบอ
เอาอีหลี แบบโพดโพแห้งค่ะคุณแม่ค่ะ เอาละจ้าวันนี้เด้อถึงเวลาของข้าวหมูแดงแววตาเด้อจ้าเด้อพี่น้องค่ะ ป๊าดนี่
กินข้าวก่อน
แบบแน่นๆอันนี้เป็นหมูแดงรวมหมูกรอบนะคะ แบบยั่วๆเลยจ้า นี่แล้วก็จะมีน้ำข้าวหมูแดงแบบนี้นะคะเป็นถุงแล้วเราก็ราดลงไปเลย ราดลงไปเลยค่ะ ช่ำๆว้าว เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งนะครับพี่น้องค่ะว่ารสชาติแบบ อ้วกเหมือนเดิมไหม เหมือนตอนที่เราเด็กๆหรือเปล่านะ อืม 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 อร่อยคือเก่าอ๋อยังว่าท่านในเบิร์ดยังว่าท่านในเบิร์ด
ยังไม่หมด
แซ่บหมูแดงแววตาเป็นดาว นี่เด้อพี่น้องค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งร้านนะคะ ร้านเด็ดในดวงใจของดุจดิวนะคะ ตำซั่วตลาดเช้าแซ่บแซ่บ กินตั้งแต่เป็นกระเทยน้อยจนเป็นกระเทยใหญ่นี่ คุณแม่ก็ตำขายอยู่นี่ อีหลีแซ่บมากนี่ โดยเฉพาะน้ำอันนี่ น้ำเคล็ดลับความแซ่บของคุณแม่นี่ น้ำในไหนี่ ในไหนี้ โอ้ นี่คือน้ำแห่งความแซ่บ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะคะว่า แซ่บเป๊ะขนาดใด ผู้ใดมาเด้อ อุ๊ย ขอโทษค่ะ นี่ร้านคุณแม่อยู่นี่ อยู่ตลาดเช้า ย่างเข้ามาปุ๊บนี่ ปัวปะเลยนี่ ร้านคุณแม่ จะมองเห็นเลยปัวปะเลย วิสุทธิ์ตำซั่วนี่แม่ พี่น้องเอ้ย จะได้รอรีเลย ได้รีรอนะฮะ ส่วนอันนี้คือปลาขี้โกะนี่ นี่คือปลาขี้โกะแม่ อันนี้ทอดหรือยัง ทอดแล้วจ้ะ ทอดเนาะ นี่ มีฮอดแจ่วปลาทู แจ่วปลาเทิง เอาละค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย น้ำลายฟงแบบโด่งเลยบางหันนะคะ ก็ทริปจังหวัดเลยของเฮาก็จบลงแล้วพี่น้องคะ ตอนนี้ก็กลับมาฮอดพัทยาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต้องแบบขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามด้วยนะคะ ที่พร้อมใช่ไหมครับ ใช่นะคะ ที่คอยติดตามรับชมคลิปของดุจดิวอีสานพาซิม อีสานพาเพลิน คลิปนี้กลับบ้านก็พาไปเบิ่งของแซ่บของนัวที่ดุจดิวมักกิน ตั้งแต่สมัยตอนอยู่บ้านตอนเป็นเด็กน้อยนะคะ 10 กว่าปีที่แล้ว เฮาก็พาไปกินหม่องนั้นหม่องนี้เนาะพี่น้องคะ เดี๋ยวมารอเบิ่งว่าคลิปต่อไปจะเป็นไปเบิ่งไสนะคะ หรือว่าจะเป็นคลิปของดีพร้อมใช่ไหมครับ ก็ได้นะคะ ก็คอยติดตามดูกันในช่องของดุจดิวอีสานพาเพลินเด้อพี่น้องคะ ก่อนจะจากกันไปก็ตามธรรมเนียมเฮาก็ต้องสอย โอเคบ่ สอยบ่ สอย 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 พ่อแม่พี่น้องฟังสอย ผู้บ่าวส่ำน้อยนี่ ผู้บ่าวส่ำน้อยนี่ ผู้บ่าวส่ำน้อยบ่รู้จักเมืองเลย บัดพอเหลียวเห็นแล้ว อู้ มีแนวกินเป็นตาแซ่บจังเลย ลองไปเบิ่ง สิได้บ่เชย ไปเมืองเลย มีแต่แนวแซ่บ อันนี้ก็สอย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากจู๋หน่อย ยิ้มหวาน